ค่ะก็มีน้องโบ๊ทนะคะซึ่งเป็นที่ปรึกษาการขายหรือเป็นน้องเซลล์เนี่ยค่ะก็น้องเขาน่ารักค่ะก็คอยแนะนำบางครั้งที่เราไม่รู้เรื่องแต่งรถอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ให้คำปรึกษาที่ดีว่าสิ่งไหนดีไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำนะคะน้องน่ารักค่ะ สวัสดีค่ะติ๊กนะคะวันนี้มารับรถ Ford Everest ที่โชว์รูม Ford RMA พระราม 5 ค่ะ เหตุผลที่มาออก Ford Everest ที่ RMA พระราม 5 เนี่ยค่ะก็เพราะว่าเป็นลูกค้าเก่าค่ะคันนี้ก็เป็นคันที่ 2 แล้วค่ะ ที่ติ๊กเลือกออก Ford Everest ที่นี่นะคะด้วยตัวรถเองคือสมรรถนะแล้วก็ระบบ safety ต่างๆเขาชั้นหนึ่งอยู่แล้วอะค่ะถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะคะซึ่งคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายค่ะ ก็มี น้องโบ๊ทนะคะซึ่งเป็นที่ปรึกษาการขายหรือเป็นน้องเซลล์เนี่ยค่ะก็น้องเขาน่ารักค่ะก็คอยแนะนำบางครั้งที่เราไม่รู้เรื่องแต่งรถอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ให้คำปรึกษาที่ดีว่าสิ่งไหนดีไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำนะคะน้องน่ารักค่ะ ค่ะก็ฝากนะคะใครที่ อยากจะออกรถ ตัวใหม่อะไรเงี้ยก็ลองมองแบรนด์ Ford นะคะซึ่งก็ถามติ๊กว่าส่วนตัวติ๊กว่าก็เป็นอันดับต้นๆของประเทศเรานะคะก็คือถ้าใครสนใจก็ Ford ของเรา Ford RMA นะคะเรามี 3 สาขา มีสาขาที่ 1 ก็คือสาขาพระราม 5 สาขาพระราม 4 แล้วก็สาขากัลปพฤกษ์นะคะลองเข้าไปปรึกษาน้องเซลล์ดูนะคะเขาก็จะให้ความรู้ถ้ายังไงก็ฝาก Ford ลอง แบรนด์ Ford เนาะลองไว้เป็น ในใจอีก แบรนด์หนึ่งอะค่ะยังไงขอบคุณนะคะบ๊ายบาย